เตือนภัยนักลงทุน บิตคอยน์ร่วงระนาว นี่เป็นสัญญาณเตือนหรือโอกาสทองกันแน่ วันนี้ 18 พฤศจิกายน 2568 ราคาบิตคอยน์ BTC เกิดการปรับตัวลดลงอย่างน่าตกใจ ซึ่งอาจทำให้หลายคนใจหายใจคว่ำแต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตื่นตระหนกเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อก็เป็นได้แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความเห็นต่าง บางคนมองว่านี่คือฟองสบู่ที่กำลังจะแตกในขณะที่อีกหลายคนเชื่อมั่นว่านี่เป็นเพียงการปรับฐานชั่วคราวเท่านั้น มาเจาะลึกรายละเอียดกันสักหน่อยครับข้อมูลล่าสุดณเวลา 6:56 น.ที่ผ่านมาพบว่าราคาบิตคอยน์มีการปรับตัวลดลงถึง 2.56% เมื่อเทียบกับราคาเมื่อ 24 ชั่วโมงก่อนหน้าทำให้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 91,979 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,986,558.13 บาท อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงถึง 13.37% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าผันผวนพอสมควรเลยทีเดียว แล้วเหรียญคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ ล่ะ พวกเขารอดพ้นจากสถานการณ์นี้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ ส่วนใหญ่ก็โดนผลกระทบไปด้วยเช่นกันโดยเหรียญเน็ต Ethereum ปรับตัวลดลง 2.65% Tether USDT ลดลง 0.06% และ USDC USD Coin ลดลง 0.04% ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา สรุปภาพรวมราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีหลัก ข้อมูลณวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 เศร้า BTC Bitcoin เศร้า 91,978.58 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 2.56% ETH Ethereum เศร้า 3,019.73 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 2.65% USDT Tether เศร้า 0.9988 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 0.06% XRP Ripple เศร้า 2.15 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 2.75% BNB Binance Coin เศร้า 905.81 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 2.42% USDC USD Coin เศร้า 0.9997 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 0.04% SOL Solana เศร้า 130.48 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 5.09% Solana นี่น่าสนใจ ทำไมถึงร่วงหนักกว่าเพื่อน TRX Tron เศร้า 0.2912 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 0.39% DOGE Dogecoin เศร้า 0.1515 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 4.62% ADA Cardano เศร้า 0.4640 ดอลลาร์สหรัฐ ลบ 4.48% Advertisement คำเตือนสำคัญ ข้อมูลที่นำเสนอข้างต้นอาจมีความคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นจึงไม่ควรนำไปใช้ในการตัดสินใจลงทุนหรือซื้อขายโดยเด็ดขาดก่อนตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลใดๆ ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนรวมถึงตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต. ได้ที่ www.sec.or.th http://www.sec.or.th/ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณเข้าใจความเสี่ยงและโอกาสในการลงทุนอย่างครบถ้วน แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์บิตคอยน์ในวันนี้ นี่คือจุดจบหรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ คุณคิดว่าเหรียญไหนน่าจับตามองเป็นพิเศษในช่วงขาลงแบบนี้ หรือมีใครคิดว่าบิตคอยน์จะกลับไปทำ all time high ได้อีกครั้งไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณได้เลย